เรื่องผีหลอน รปภ.เจอผีสาวไม่มีหัวในห้องน้ำธนาคาร คำเตือน เรื่องนี้ชวนขนลุก เหมาะสำหรับผู้ที่กล้าฟังเรื่องราวสยองขวัญยามค่ำคืน ธนาคารเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านใจกลางเมือง อาคารโบราณอายุกว่า 50 ปี ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายลึกลับ คุณประวิทย์ รปภ.วัย 45 ปี ทำงานกะดึกมานานหลายปี คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ แม้เครื่องปรับอากาศจะปิดไปแล้ว ประวิทย์เดินตรวจตาตามปกติ ไฟสลัวสลัวจากโคมไฟในโถงธนาคารส่องกระทบเงารางๆบนพื้นหินอ่อน เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ประวิทย์ได้ยินเสียงน้ำหยดดัง ติ้ง ติ้ง จากห้องน้ำพนักงานที่ชั้นสอง เขาคิดว่าน่าจะเป็นก๊อกน้ำรั่ว จึงคว้าไฟฉายและกุญแจ เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ธนาคารเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าของเขาเองที่ดังก้องในโถงทางเดิน เมื่อถึงหน้าห้องน้ำ เขาสังเกตว่าประตูแง้มอยู่เล็กน้อย และมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาเบาๆ ประวิทย์ผลักประตูเข้าไป เสียงน้ำหยดดังชัดขึ้น ไฟในห้องน้ำกระพริบวูบวาบ เขาส่องไฟฉายไปรอบๆ เห็นเงารางๆของผู้หญิงยืนอยู่หน้าอ่างล้างหน้า เธอสวมชุดพนักงานธนาคารเก่าๆสีน้ำเงินเข้ม แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นคือ เธอไม่มีหัว ร่างนั้นยืนนิ่ง น้ำสีแดงเข้มไหลหยดจากคอลงพื้น กลายเป็นแอ่งเล็กๆ ประวิทย์ตัวแข็งทื่อ รู้สึกเหมือนขาไม่ใช่ของตัวเอง ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ร่างนั้นไม่ตอบ มันค่อยๆหันตัวช้าๆ มือข้างหนึ่งยกขึ้น ชี้ไปที่กระจกเหนืออ่างล้างหน้า ประวิทย์กลั้นใจมองตาม กระจกสะท้อนภาพของเขาเอง แต่ในเงาสะท้อนนั้น มีร่างผู้หญิงไร้หัวยืนอยู่ข้างหลังเขา เขากรีดร้อง หันขวับ แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลัง ทันใดนั้น ไฟในห้องน้ำดับลง เสียงน้ำหยดหยุดเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา และกลิ่นเน่าที่รุนแรงขึ้น ประวิทย์ควานหาทางออกในความมืด มือสัมผัสประตู แต่รู้สึกถึงบางอย่างเย็นเฉียบจับแขนเขาไว้แน่น เขาสะบัดสุดแรง วิ่งออกจากห้องน้ำโดยไม่หันหลัง เสียงหัวใจเต้นดังตูมอยู่ในหู เมื่อถึงชั้นล่าง ประวิทย์ทรุดลงที่ป้อมยาม มือสั่นจนกุญแจหล่น เขานึกถึงเรื่องเล่าจากรปภ.รุ่นพี่ ที่เคยบอกว่าเมื่อ 20 ปีก่อน มีพนักงานสาวของธนาคารฆ่าตัวตายในห้องน้ำชั้นสอง หลังถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงิน เธอตายด้วยการตัดคอตัวเอง ศพถูกพบในสภาพน่าสยดสยอง หลังจากนั้น ห้องน้ำชั้นสองถูกปิดตาย แต่เมื่อธนาคารปรับปรุงใหม่ ก็เปิดใช้งานอีกครั้ง คืนนั้น ประวิทย์ไม่กล้ากลับขึ้นไปชั้นสองอีก เขานั่งตัวสั่นจนถึงเช้า เมื่อรปภ.กะเช้ามาถึง เขาเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง เพื่อนร่วมงานบางคนหัวเราะ บอกว่าเขาคงตาฝาด แต่เมื่อตรวจกล้องวงจรปิด ภาพจากห้องน้ำชั้นสองในคืนนั้น ว่างเปล่า ไม่มีร่างผู้หญิง ไม่มีน้ำสีแดง แต่มีเพียงประวิทย์ที่ยืนตะโกนคนเดียวหน้าอ่างล้างหน้า สิ่งที่ทำให้ทุกคนเงียบกริบคือ กระจกในห้องน้ำชั้นสอง มีรอยมือเปื้อนเลือดจางๆ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ประวิทย์ลาออกจากงานวันรุ่งขึ้น และย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีก นอกจากบอกว่า อย่าเข้าไปในห้องน้ำนั้นตอนดึกเด็ดขาด หลังจากนั้นรปภ.กะดึกคนใหม่ๆ มักได้ยินเสียงน้ำหยดจากชั้นสอง และบางครั้งเห็นเงารางๆของผู้หญิงในชุดพนักงาน ยืนนิ่งในโถงธนาคาร แต่เมื่อเดินไปดู กลับไม่พบอะไรนอกจากกลิ่นเน่าลอยคละคลุ้ง บางคืน กระจกในห้องน้ำชั้นสอง จะมีรอยมือเปื้อนเลือดปรากฏขึ้นใหม่ แม้ว่าจะทำความสะอาดไปแล้วก็ตาม
เรื่องผีหลอน ไรเดอร์เจอผีสาวไม่มีหัวในซอยป่าเปลี่ยวใกล้วัด คำเตือน เรื่องนี้ชวนขนลุก เหมาะสำหรับผู้ที่กล้าฟังเรื่องสยองขวัญในยามค่ำคืน ในซอยเปลี่ยวใกล้วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดนอกเมือง ชัย ไรเดอร์วัย 28 ปี ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารตามปกติ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เวลาตี 1 ฝนเพิ่งหยุดตก ถนนเปียกชื้นและลื่น อากาศเย็นยะเยือก ชัยรับออเดอร์ส่งข้าวผัดให้ลูกค้าที่บ้านในซอยลึกใกล้วัด ซอยนี้มีชื่อเสียงไม่ดี ชาวบ้านเรียกว่า ซอยผีดุ เพราะเคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ชัยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอย ไฟถนนสลัวสลัวกระพริบเป็นระยะ ต้นไม้ใหญ่สองข้างทางโน้มลงเหมือนกั้นทางไว้ เขารู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆแต่คิดว่าเป็นเพราะอากาศชื้น เมื่อถึงจุดนัดส่งของ ลูกค้าไม่ออกมารับ ชัยโทรหาแต่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เขาตัดสินใจจอดรถใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านร้างที่อยู่ติดกับวัด เสียงจิ้งหรีดและกบร้องดังระงม ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากด้านหลัง ชัยหันไปมอง เห็นร่างผู้หญิงยืนอยู่ใต้เงาต้นไม้ เธอสวมชุดขาวยาว ผมยาวดำขลับ แต่เธอไม่มีหัว ร่างนั้นยืนนิ่ง มือทั้งสองข้างห้อยลงข้างลำตัว ชัยใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักอึง เขาตะโกนถาม ใครอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบมะขามร่วงกราวลงพื้น ชัยรีบคว้าถุงอาหาร วางไว้หน้าบ้านร้าง แล้วสตาร์ทมอเตอร์ไซค์หนี แต่เครื่องยนต์ดับสนิท เขาลองใหม่หลายครั้งก็ไม่ติด ทันใดนั้น ไฟหน้ารถสว่างวาบขึ้นเอง เผยให้เห็นร่างผู้หญิงไร้หัว ยืนอยู่หน้าต้นมะขาม มือข้างหนึ่งยกขึ้นชี้ไปที่ทางลึกในป่าข้างวัด ชัยกรีดร้อง โยนหมวกกันน็อกทิ้ง แล้ววิ่งไปยังถนนใหญ่โดยไม่หันกลับมามอง ระหว่างวิ่ง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามมาหลังมา เสียงฝีเท้าดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกลิ่นคาวเลือดจางๆ ลอยมาในอากาศ ชัยสะดุดล้มหน้าวัด หันกลับไปเห็นร่างไร้หัวยืนห่างออกไปไม่กี่เมตร มือของเธอยกชี้ไปที่กองดินข้างกำแพงวัด ชัยคลานถอยหลัง สวดมนต์ทุกบทที่รู้ จนกระทั่งเสียงระฆังวัดดังขึ้นตอนตี 3ร่างนั้นค่อยๆ จางหายไปในอากาศ เช้าวันรุ่งขึ้น ชัยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนไรเดอร์ฟัง ทุกคนคิดว่าเขาคงเหนื่อยจนหลอน แต่มีเพื่อนคนหนึ่งเล่าว่าเมื่อ10 ปีก่อน มีหญิงสาวถูกฆาตกรรมในซอยนั้น ศพถูกตัดหัวและฝังไว้ใกล้วัด แต่ไม่เคยพบหัวของเธอ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังวนเวียนอยู่ เพื่อตามหาความยุติธรรม ชัยตัวสั่นเมื่อนึกถึงทิศที่ร่างไร้หัวชี้ไป เขาตัดสินใจแจ้งตำรวจ วันต่อมาตำรวจขุดกองดินข้างกำแพงวัดตามคำบอกของชัย พวกเขาพบโครงกระดูกมนุษย์ที่ไม่มีกะโหลกศีรษะ ซ่อนอยู่ในถุงพลาสติกเก่าๆ คดีเก่าถูกเปิดใหม่ แต่ชัยไม่รอฟังผล เขาลาออกจากงานไรเดอร์ แล้วย้ายกลับบ้านนอกทันที หลังจากนั้นไรเดอร์ที่รับงานในซอยนั้นตอนดึก มักเล่าว่า บางครั้งเห็นร่างผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นมะขาม หรือได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามหลังในคืนเดือนมืด บางคนพบถุงอาหารที่ส่งไปว่างเปล่า โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านแถบนั้นบอกว่าถ้าเจอผีสาวไร้หัว อย่าหันกลับมองเด็ดขาด เพราะเธออาจพาคุณไปยังที่ที่หัวของเธอถูกซ่อนไว้
เรื่องผีหลอน รปภ.สั่งอาหาร เจอไรเดอร์ผี คำเตือน เรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหลอน และกล้าฟังเรื่องราวชวนขนลุก ในคอนโดเก่าแก่ย่านชานเมือง อาคารสูง 15 ชั้นที่เงียบสงบเกินไปในยามค่ำคืน คุณสมชาย รปภ.วัย 40 ปี ทำงานกะดึกตามปกติ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ที่ 13 ฝนตกหนัก ลมพัดหวิววิว อากาศเย็นเยือก สมชายนั่งอยู่ในป้อมยามเล็กๆ หน้าคอนโด มองนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนตรง เขาท้องร้องโหยหวน จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งอาหารผ่านแอป สั่งข้าวมันไก่ร้านโปรดที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร ในแอปแจ้งว่าร้านรับออเดอร์แล้ว และไรเดอร์ชื่อนายแดงกำลังนำอาหารมาส่ง สมชายนั่งรอไป ฟังเพลงเบาๆจากวิทยุเก่าๆในป้อม ขณะที่สายฝนยังโปรยปรายไม่หยุด ทันใดนั้น โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นข้อความจากแอปว่า ไรเดอร์ถึงแล้ว กรุณาออกมารับอาหาร สมชายงงเล็กน้อย เพราะปกติไรเดอร์จะโทรเข้ามาก่อนถึงป้อมยาม เขาคว้าร่มแล้วเดินออกไปหน้าประตูคอนโด ท่ามกลางสายฝน เขาเห็นเงารางๆของชายสวมชุดไรเดอร์ ยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์สีดำ หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า สมชายตะโกนถาม นายแดงใช่ไหม แต่ไรเดอร์ไม่ตอบ แค่ยื่นถุงอาหารมาให้ สมชายรับถุงมา กลิ่นหอมของข้าวมันไก่โชยเข้าจมูก แต่เขาสังเกตว่าร่างของไรเดอร์เปียกโชกทั้งตัว น้ำฝนไหลหยดจากหมวกกันน็อก แต่ไม่มีเสียงน้ำกระทบพื้นเลย สมชายรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆ แต่ก็พูดขอบคุณแล้วเดินกลับเข้าป้อม เมื่อเปิดถุงอาหาร สมชายถึงกับชะงัก ถุงนั้นว่างเปล่า ไม่มีข้าวมันไก่ ไม่มีน้ำจิ้ม ไม่มีอะไรเลย นอกจากกระดาษโน้ตเก่าๆชุบน้ำ เปียกชื้น ข้างในเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ช่วยฉันด้วย สมชายใจเต้นแรง มองออกไปนอกป้อม ไรเดอร์คนนั้นหายไปแล้ว มอเตอร์ไซค์สีดำที่จอดอยู่ก็ไม่มีร่องรอย สมชายพยายามตั้งสติ โทรกลับไปที่ร้านอาหารเพื่อถามเรื่องออเดอร์ พนักงานร้านบอกว่า ไม่มีไรเดอร์ชื่อนายแดงทำงานที่นี่ค่ะ ออเดอร์ของคุณก็ยกเลิกไปแล้ว เพราะไม่มีไรเดอร์รับงานตอนนี้ ฝนตกหนักมาก สมชายขนลุกซู่ วางโทรศัพท์ลงมือสั่น เขานึกถึงเรื่องเล่าจากรปภ.รุ่นพี่ที่เคยบอกว่า คอนโดนี้มีประวัติแปลกๆ เมื่อหลายปีก่อน มีไรเดอร์หนุ่มคนหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งอาหารให้ลูกบ้าน แต่เกิดอุบัติเหตุรถลื่นไถลเสียชีวิตหน้าคอนโดในคืนฝนตกหนัก สมชายเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกป้อม เสียงเหมือนล้อรถมอเตอร์ไซค์หมุนช้าๆ พร้อมกับเสียงฝนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เขามองออกไปเห็นเงารางๆของไรเดอร์คนเดิม ยืนอยู่ที่เดิม คราวนี้หมวกกันน็อกถูกถอดออก ใบหน้าซีดขาว ตาโบว่างเปล่า จ้องมองมาที่เขา สมชายกรีดร้อง ล้มลงจากเก้าอี้ เสียงหัวใจเต้นดังตูมตูม ทันใดนั้น ไฟในป้อมยามกระพริบแล้วดับลง ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงฝนและเสียงลมหายใจของสมชาย เขาควานหาไฟฉายในความมืด ส่องออกไปนอกป้อม แต่เงาของไรเดอร์หายไปแล้ว สิ่งที่เขาเห็นคือรอยล้อเปียกๆบนพื้นถนนที่นำไปสู่ประตูคอนโด แต่รอยนั้นหยุดอยู่แค่หน้าประตู ไม่มีร่องรอยต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น สมชายเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนรปภ.ฟัง ทุกคนหัวเราะเยาะ บอกว่าเขาคงตาฝาดเพราะความง่วง แต่เมื่อตรวจกล้องวงจรปิด ภาพในคืนนั้นว่างเปล่า ไม่มีไรเดอร์ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ มีเพียงสมชายที่ยืนถือถุงอาหารว่างเปล่า อยู่หน้าประตูคอนโดเพียงคนเดียว สมชายลาออกจากงานวันนั้น และไม่กลับมาที่คอนโดนี้อีกเลย ตั้งแต่นั้นมา รปภ.กะดึกใหม่ๆ มักจะเล่าว่า บางคืนที่ฝนตกหนัก พวกเขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ดังใกล้ประตูคอนโด และบางครั้ง ถุงอาหารที่สั่งมาก็ว่างเปล่า พร้อมกระดาษโน้ตที่เขียนว่า ช่วยฉันด้วย จบเรื่อง
เรื่องผีหลอน เณรเจอผีกระสือหลังห้องน้ำในวัดตอนตีสองคำเตือน เรื่องนี้ชวนขนลุก เหมาะสำหรับผู้กล้าฟังเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืน ในวัดโบราณแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา วัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 200 ปี ตั้งอยู่ริมคลองเงียบสงบ เณรน้อยวัย 15 ปี ชื่อเณรบัวเป็นเด็กวัดที่ขยันและใจกล้า คืนวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เป็นคืนเดือนมืด อากาศเย็นชื้นจากฝนที่เพิ่งหยุดตก เณรบัวตื่นตอนตีสองเพื่อทำธุระส่วนตัวที่ห้องน้ำหลังกุฏิซึ่งตั้งอยู่ใกล้ป่าท้ายวัด ห้องน้ำนั้นเป็นอาคารเก่า หลังคามุงจาก ผนังไม้ผุพัง มีเพียงโคมไฟหลอดเดียวที่กระพริบเป็นระยะ ขณะเดินไปตามทาง เณรบัวได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายลมหายใจ ดัง ฮือ ฮือ ลอยมาจากทิศป่าท้ายวัด เขาคิดว่าเป็นเสียงลมจึงไม่ได้สนใจ เมื่อถึงห้องน้ำ เขารู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือดจางๆ ลอยในอากาศ เณรบัวส่องไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือไปรอบๆ แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ เขาเข้าไปในห้องน้ำ ใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ระหว่างทำธุระ เสียงฮือ ฮือ ดังใกล้ขึ้น พร้อมกับกลิ่นคาวที่รุนแรงขึ้น เณรบัวมองออกไปนอกหน้าต่างไม้ที่แง้มอยู่ ใจเขาแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นแสงสีเขียวเรืองรองลอยอยู่เหนือพื้นดินไม่ไกล มันคือผีกระสือ ร่างของมันมีเพียงศีรษะผู้หญิง ผมยาวดำขลับ ดวงตาแดงก่ำเรืองแสง ลิ้นยาวยื่นออกมา ไส้และเครื่องในห้อยระยงระยาง ลอยวนไปมารอบต้นมะขามใหญ่หลังห้องน้ำ เณรบัวตัวสั่น ขาแข็งทื่อ ไม่กล้าขยับ กระสือหันมามองเขา ดวงตาแดงจ้องเขม็ง เสียงหัวเราะแหบพร่าดังก้องในความเงียบ เณรบัวสวดมนต์ทุกบทที่เคยท่องมา แต่กระสือลอยเข้าใกล้หน้าต่าง ไส้ของมันเลื้อยเข้ามาเกือบถึงตัวเขา เขากรีดร้อง ล้มลงบนพื้นห้องน้ำ มือคว้าพระเครื่องที่ห้อยคอไว้แน่น ทันใดนั้น เสียงระฆังวัดดังกังวานขึ้นจากโบสถ์ ราวกับมีคนตีระฆังในยามวิกาล กระสือชะงัก หันไปมองทิศโบสถ์ แล้วลอยหายไปในความมืด เณรบัวคลานออกจากห้องน้ำ วิ่งกลับกุฏิด้วยขาสั่น มองเห็นเพียงแสงเขียวจางๆ ลอยไกลออกไปในป่าท้ายวัด เขาเล่าเรื่องนี้ให้พระอาจารย์ฟังตอนเช้า พระอาจารย์น่าเครียด บอกว่าเมื่อ 30 ปีก่อน มีหญิงสาวในหมู่บ้านถูกสาปโดยหมอผี ให้กลายเป็นกระสือ เธอหลบซ่อนในป่าท้ายวัดและตายอย่างอนาถ วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ โดยเฉพาะในคืนเดือนมืด กระสือจะออกมาหาอาหาร และมักปรากฏใกล้ห้องน้ำหลังวัด ซึ่งเป็นจุดที่เธอเคยซ่อนตัว เช้าวันนั้น พระอาจารย์นำเณรบัวไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ที่ต้นมะขามใหญ่ พบรอยเล็บขูดขีด และคราบเลือดแห้งติดอยู่ที่โคนต้น ราวกับมีบางอย่างพยายามขุดดิน เณรบัวสั่นสะท้านเมื่อนึกถึงดวงตาแดงก่ำของกระสือ พระอาจารย์สั่งให้ปิดห้องน้ำนั้น และย้ายไปใช้ห้องน้ำใหม่ที่กุฏิด้านหน้า ตั้งแต่นั้นมา เณรและพระในวัดไม่มีใครกล้าเดินผ่านป่าท้ายวัดยามค่ำคืน บางคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านใกล้วัดเล่าว่า ได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่า และเห็นแสงเขียวลอยวนรอบต้นมะขาม บางครั้ง พบคราบเลือดจางๆ บนพื้นใกล้ห้องน้ำเก่า โดยไม่มีใครรู้ที่มา เณรบัวตัดสินใจลาสิกขาไม่นานหลังจากนั้น และไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกนอกจากเตือนว่า อย่าไปห้องน้ำหลังวัดตอนดึกเด็ดขาด
เรื่องผีหลอน ไรเดอร์หลงทางในหมู่บ้านร้างเพราะ Google Maps คำเตือน เรื่องนี้ชวนขนลุก เหมาะสำหรับผู้กล้าฟังเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืน ในคืนวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เวลาตี 1ฝนเพิ่งหยุดตก ถนนเปียกชื้นและมืดมิด เอกไรเดอร์วัย 25 ปี รับออเดอร์ส่งอาหารไปยังหมู่บ้านห่างไกลในจังหวัดนครปฐม Google Maps แสดงเส้นทางผ่านซอยลัดที่ตัดผ่านทุ่งนาและป่าที่ยาวเหยียด เอกขี่มอเตอร์ไซค์ตามคำแนะนำของแอป แม้จะรู้สึกแปลกๆ ที่เส้นทางนี้เงียบสงบเกินไป ไม่มีรถสวนมาเลยสักคัน เมื่อขี่ไปได้ครึ่งทาง Google Maps นำเขาเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ ที่มืดสนิท ป้ายหมู่บ้านเก่าๆ ข้างทางเขียนว่า หมู่บ้านสระน้ำขาว แต่ดูทรุดโทรมราวกับไม่มีคนอยู่นานแล้ว เอกเริ่มรู้สึกไม่ดี เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบ มีเพียงแสงไฟหน้าจากมอเตอร์ไซค์ส่องทางข้างหน้า เขามองโทรศัพท์ แต่สัญญาณหายไป Google Maps ค้างที่จุดเดิม แสดงว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านร้างแห่งนี้ ทันใดนั้น ไฟหน้าของเขาส่องไปเจอบ้านไม้เก่าคร่ำคราหลังหนึ่ง หน้าต่างแตก หลังคาพัง มีเงารางๆของคนยืนอยู่หน้าบ้าน เอกชะลารถ เห็นเป็นหญิงชรายืนนิ่ง สวมชุดผ้าถุงเก่าๆ ใบหน้าซีดขาว ตาโบว่างเปล่า เธอยกมือชี้ไปยังถนนด้านหน้า เอกใจเต้นแรง พยายามหันรถกลับ แต่เครื่องยนต์ดับสนิท เขาลองสตาร์ทใหม่หลายครั้งก็ไม่ติด ในความมืด เอกได้ยินเสียงฝีเท้าเปียกๆ ดังใกล้เข้ามา พร้อมกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายโคลนเน่า เขาส่องไฟฉายจากโทรศัพท์ไปรอบๆ เห็นร่างหญิงชรายืนอยู่ข้างรถ มือเย็นเฉียบแตะไหล่เขา เอกกรีดร้อง โยนโทรศัพท์ทิ้ง แล้ววิ่งไปที่ถนนใหญ่ ขณะวิ่ง เขาได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆลอยมาในลม ราวกับมีคนตามหลัง เมื่อถึงถนนใหญ่ เอกหยุดหอบ เขาโทรแจ้งเพื่อนไรเดอร์ให้ช่วยมารับ เพื่อนของเขามาถึงพร้อมเล่าว่า หมู่บ้านสระน้ำขาวถูกทิ้งร้างมากกว่า 20 ปี หลังเกิดเหตุการณ์ประหลาดในหมู่บ้าน ชาวบ้านเล่าว่ามีหญิงชราผู้ดูแลสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน เธอเสียชีวิตอย่างลึกลับในคืนฝนตกหนัก และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน เพื่อปกป้องสระน้ำ เอกตัวสั่นเมื่อนึกถึงร่างที่เห็น เขาตรวจถุงอาหารที่ถือมา พบว่ามันว่างเปล่า มีเพียงกระดาษเก่าๆ เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า อย่ากลับมาอีก เอกลาออกจากงานไรเดอร์หลังจากนั้น และไม่เคยใช้ Google Maps นำทางในยามค่ำคืนอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาไรเดอร์ที่ผ่านบริเวณนั้นตอนดึก มักเล่าว่าบางครั้งเห็นเงาหญิงชรายืนอยู่ข้างถนน หรือได้ยินเสียงหัวเราะในความมืด บางคนพบถุงอาหารว่างเปล่า โดยไม่มีคำอธิบาย ชาวบ้านเตือนกันว่า ถ้าต้องผ่านหมู่บ้านสระน้ำขาวตอนดึก อย่าจอดรถหรือมองไปที่เงามืด เพราะหญิงชราอาจนำคุณไปยังสระน้ำที่เธอปกป้อง และคุณอาจไม่ได้กลับออกมา